การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนรักแท้แพ้กระทะทองแดง พ่อของฉันเป็นเภสัชกรค่ะ เงินที่ได้มาเซ้งตึกเพื่อเปิดร้านยานั้นมาจากพี่สาวแม่หรือป้าของฉัน จะไม่น่าชื่นชมก็ตรงที่แม่ยืมเขามาแต่แม่ไม่ยอมคืนนี่ล่ะ ลืมแนะนำตัวไป ฉันชื่อน้อยหน่า ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม ฉันมีแฟนเพจส่วนตัว ทำให้มีลูกเพจอยู่ประมาณนึง ช่วงว่างๆแบบนี้ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับลูกเพจคนหนึ่งอย่างสนิทสนม
โอ๊ย น่ารำคาญ มาทวงบุญคุณอยู่ได้ ฉันบอกแล้วไงพี่บุษบง ว่าร้านยาร้านนี้มันใหญ่โตได้ ไม่ได้เกี่ยวกับเงินทุนพี่เลย มันเกี่ยวกับความสามารถฉัน
มรกต ถ้าแกคิดแบบนั้น แกก็คืนเงินพี่มาสิ อย่ามาทำตัวเป็นคนได้ดิบได้ดี แล้วไม่เห็นหัวกันแบบนี้ เฮ้ย แม่นะแม่ ไม่ยอมคืนเงินป้าไปสักที แม่ไม่อายคนแถวนี้ แต่หนูอาย ที่ทุกวันนี้คุณป้าลำบาก ไม่ค่อยมีเงิน เพราะแม่ฉันแท้ๆมิ้ว แกก็เลยพลอยลำบาก ไม่ได้เรียนต่อ ต้องมีครอบครัวไวขนาดนี้
น้อยหน่า อย่าพูดแบบนั้นเลย ยังไงเราก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ มองมุมกลับในความโชคร้าย ฉันก็ยังได้เจอผู้ชายดีๆ แบบพี่เก่งนะ
อันนี้จริง ฉันยังแอบอิจฉาคู่แกเลย ส่วนคนที่ฉันคุยอยู่นี่สิ ไม่ชัดเจนอะไรสักอย่าง มิ้ว เป็นลูกสาวคุณป้าบุษบงค่ะ พ่อของเธอเสียชีวิตไปนานแล้ว ทำให้ป้าค่อนข้างเป็นห่วง จึงให้เธอแต่งงานกับคนที่ไว้ใจได้ ส่วนคนคุยที่ฉันบอกก็คือลูกเพจคนนั้นล่ะค่ะ เขาชื่อเค ยอมรับว่าตอนแรกฉันเป็นคนคุยก่อน แต่ฉันมั่นใจว่าตอนนี้เขามีใจให้ฉันเหมือนเดิมเลยแฮะ พอฉันถามอะไรที่มันเกี่ยวกับเขา เขาก็เลี่ยงที่จะตอบ ทำไมกันนะ จะว่ามีแฟนอยู่แล้วก็ไม่ใช่ เพราะเจ้าตัวยืนยันหนักแน่นว่าไม่มี
กลับมาแล้วเหรอ ลูกสาวฉัน นี่อย่าบอกนะ ว่าแกไปหาคนบ้านนั้น
คุณแม่คะ เราควรเกรงใจเขาด้วยซ้ำ เงินที่คุณแม่เอามาเซ้งตึกก็เงินบ้านเขานะคะ
เอ๊ะนี่ยายน้อยหน่าจะโง่ไปไหน เงินตั้งหลายแสนทำไมต้องคืน
ฉันได้ยินแบบนั้นก็รีบยุติการถกเถียงทันที เพราะรู้ดีว่าแม่ฉันคงไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองผิด ในเวลาแบบนี้ก็มีเพียงคุณเคที่เป็น safe zone ให้ฉัน ฉันสามารถปรับทุกข์กับเขาได้แทบทุกเรื่อง ผมปลอบใจคนไม่เก่งหรอก แต่คุณอย่าคิดมากเลยนะครับ มองในสิ่งที่เราสบายใจ ก็เป็นซะแบบนี้แล้วจะไม่ให้ฉันรู้สึกดีด้วยได้ยังไง แปลก พอถามว่าทำงานอะไรอยู่ที่ไหนก็ไม่ยอมบอก ว่าแล้วผิดจากที่พูดซะที่ไหน เปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องอื่นเฉยสวัสดีค่ะ ป้าบุษบง มิ้ว คุณเก่งด้วย สู้ๆนะคะ
เฮ้ยน้อยหน่าอย่าบอกนะว่าวันนี้จะมาช่วยอุดหนุนไก่ย่างอีกแล้วเดี๋ยวก็มีปัญหากับคุณน้ามรกตหรอก
นั่นสิลูก ป้าแยกแยะได้ แม่หนูก็แม่หนู ตัวหนูก็ตัวหนู ไม่ต้องยกว่าเป็นความผิดตัวเอง หนูอยากช่วยค่ะป้า ก็แม่หนู เล่นไม่นึกถึงบุญคุณคุณป้าเลย ว่าคุณป้าช่วยมาก็เดือดร้อน มิวจ๊ะ เดี๋ยวเอามาสามตัวเลยนะ ฉันจะเอาไปฝากเด็กๆแถวนี้ แล้วก็พวกลูกน้องสี่ขาด้วย
จ้าขอบใจนะ
คุณแม่ นี่มันอะไรกันคะ
หนังโง่ฉันสิต้องถามแกแกเอาเงินฉันไปให้พวกมันทำไม
คุณแม่ พอเถอะค่ะ คุณแม่ได้มาเยอะแล้วนะคะ คุณแม่ไม่สงสารคุณป้าบุษบงกับมิวบ้างหรอ
น้อยหน่านี่แกเป็นลูกใครถ้าจะพูดแบบนี้อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าจนกว่าฉันจะหายโกรธ
แน่นอนตอนนั้นฉันเสียความรู้สึกมาก คนที่ฉันนึกถึงก็มีแค่คุณเค ฉันตัดสินใจทำอะไรบ้าๆลงไป ฉันบอกไปตรงๆว่าฉันชอบเขาและอยากเจอเขา ฉันถึงกับน้ำตาตก เขาอ่านแล้วไม่ตอบ แต่ไม่ใช่แค่นั้นที่ฉันเสียใจ ไม่สามารถติดต่อบุคคลนี้บน Messenger ได้ นี่เขาบล็อกเราอย่างนั้นเหรอ ต่อมาร้านยาของเราก็ถูกงัดแงะ เล่นเอาแม่สูญเงินไปหลายแสน นี่หรือว่ามันจะเป็นกรรม
น้อยหน่าฉันรู้เรื่องหมดแล้วนะฉันอยากให้แกกินข้าวกินปลาบ้าง
มิว แกก็รู้ว่าตอนนี้ฉันเหมือนคนที่ไม่เหลืออะไรแล้ว คนที่เคยให้กำลังใจฉัน เขาก็ทิ้งฉันไป
เรื่องนี้ก็ด้วยน้อยหน่าที่ฉันไปตามสืบมาให้แกเขาไม่ได้ทิ้งแกเขาแค่มีความจำเป็นบางอย่าง
ใช่ นี่ไง เขากับแม่เขามาหาน้อยหน่าแล้ว
หนูจ๊ะ แม่ต้องขอโทษด้วยนะ แม่เองก็เพิ่งรู้เรื่อง เดี๋ยวนะคะ เพราะแบบนี้นี่เอง เขาถึงไม่ตอบอะไรหนูเลย แถมในหน้า เฟซบุ๊ก ก็ไม่อัปเดตมาเป็นปีแล้ว แต่จะว่าเขาผิดมันก็ไม่ใช่ เพราะหนูเป็นคนที่ใช้ลูกตื้อ อยากคุยกับเขาก่อน หนูจ๊ะ พระเคต้องบวชตั้งแต่อายุน้อยๆ ด้วยเหตุผลจำเป็นบางอย่าง และเขาต้องบวชตลอดชีวิต ดังนั้นอาจจะมีบ้างที่เผลอทำตัวไม่เหมาะสมไป แม่ต้องขอโทษแทนด้วย ไม่เป็นไรค่ะ หนูเองก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
น้อยหน่า
พระเคด้วยค่ะ น้อยหน่าขอโทษ น้อยหน่าไม่รู้ ไม่หรอก โยมน้อยหน่า อาตมาเองก็มีส่วนผิด ที่ไม่ตอบน้อยหน่า เพราะโกหกไม่ลง พูดตรงๆก็ไม่ได้ น้อยหน่าเข้าใจแล้วค่ะ ตอนแรกน้อยหน่าก็น้อยใจ แล้วก็คิดว่าตัวเองผิดอะไร แต่อย่างน้อยตอนนี้ น้อยหน่าก็สบายใจแล้ว
น้อยหน่าไม่เป็นไรนะ น้อยหน่ายังมีฉัน ฉันกับพี่เก่งจะคอยช่วยเหลือน้อยหน่าเสมอเลย
ขอบคุณนะมิ้ว แม่ฉันก็ได้รับผลกรรมที่ทำกับแม่เธอเอาไว้แล้ว เวลานี้ฉันเข้าใจชัดเจนแล้วว่าทำไมความรักในครั้งนี้ถึงสมหวังไม่ได้ เพราะชาตินี้เรารักกันไม่ได้ บางความรู้สึกเนี่ยรักไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่รักนะคะ เป็นยังไงกันบ้างตับพังหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงด้วย ชอบคลิปนี้ไม่อยากดูคนเดียว ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วค่ะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิป ก็ต้องติดตามและกระดิ่งช่องเอาไว้นะคะ เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย